ค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อยเลาะมาค่ะ มาหามะละค่ะ มาหามะละน้อยก่อน สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะค่ะ พี่น้อง วันเสาร์วันที่ และมุกยายมุกคือ โอ้ย ต้นนี้คือ โอ้ แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว แก่แล้ว พี่น้องจะได้เก็บ หาหมากมันได้พี่น้อง หาหมากมัน หาลูกมันน่ะ ย่างชมสวนไปนำทางค่ะ ตามทางเนาะค่ะ แกงกบก่อนพี่น้องค่ะ ต้นกระทุ่มเราเป็นหมากน้อยๆ เนาะค่ะ น้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อย เลาะมาค่ะ มาหามะละค่ะ มาหามะละน้อยก่อน มะระขี้นก ละมุดยายมุกคือเป็นอันนี้เนาะ <laughs> หามาละมุดได้บัดที่นี่พี่น้อง มะละมุดกะ มีอยู่ค่ะ ชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ละมุดบรรยากาศในไฮ่ในสวน หนาวค่ะพี่น้อง หนาว หนาวค่ะ หนาวแฮง โกยหอมค่ะ ชมสวนอีกคือ และมุกยายมุกคือ โอ้ย ต้นนี้คือ โอ้ แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว แก่แล้ว พี่น้องจะได้เก็บอีก บรรยากาศในไฮ่ในสวน หนาวค่ะพี่น้อง หนาว หนาวค่ะ หนาวแฮง โกยหอมค่ะ ชมสวนอีกคือจ้าค่ะ กินลมชมวิวเพิ่นว่า หนาวแฮงพี่น้องค่ะ มื้อนี้ หนาวมากแล้วจ้า นี่สวนมะทันเนาะ มะละมุดกะ มีอยู่ค่ะ ชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ละมุดแล้วค่ะ กินลมชมวิวเพิ่นว่า หนาวแฮงพี่น้องค่ะ มื้อนี้ หนาวมากแล้วจ้า นี่สวนมะทันเนาะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะค่ะ พี่น้อง วันเสาร์วันที่ มะละมุดกะ มีอยู่ค่ะ ชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ผักอีละนะจ๊ะพี่น้อง มะละขี้นกเนาะค่ะ มะละขี้นก หามามันไปซื้อ หลายอยู่ค่ะ ตามสวนจ้า มะละมุดกะ มีอยู่ค่ะ ชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ละมุดละค่ะ กินลมชมวิวเพิ่นว่าหนาวแฮงพี่น้องค่ะมื้อนี้ หนาวมากแล้วจ้า นี่สวนมาท่านเนาะ มาวันนี้เป็นหนาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อากาศวันนี้เป็นอากาศหนาวเนาะค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งเลยค่ะ เบิ่งมะละมุดกะ มีอยู่ค่ะ ชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ละมุด ย่างชมสวนไปนำทางค่ะ ตามทางเนาะค่ะ ผักอีละนะจ๊ะพี่น้อง มะละขี้นกเนาะค่ะ มะละขี้นก หามามันไปซื้อย่างชมสวนไปนำทางค่ะ ตามทางเนาะค่ะ ที่เท่าไหร่ วันที่ 10 กุมภาพันธ์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เก็บบรรยากาศวันเสาร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์เนาะค่ะพี่เรา โกยหอม เลาะมาเบิ่งสวนมะละมุด สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้อง วันเสาร์วันที่ จ้า นี่ค่ะ มะละนะจ๊ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้อง วันเสาร์วันที่ และมุกยายมุกคือ โอ้ย ต้นนี้คือ โอ้ แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว แก่แล้ว พี่น้องจะได้เก็บอีก หลายอยู่ค่ะ ตามสวนจ้า แล้วค่ะ กินลมชมวิวเพิ่นว่าหนาวแฮงพี่น้องค่ะมื้อนี้ หนาวมากแล้วจ้า นี่สวนมาท่านเนาะ ย่างชมสวนไปนำทางค่ะ ตามทางเนาะค่ะ จ้า นี่ค่ะ มะละนะจ๊ะ น้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อยเลาะมาค่ะ มาหามะละค่ะ มาหามะละน้อยก่อน มะละมุดกะ มีอยู่ค่ะชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ละมุดละค่ะ โซกินลมชมวิวเพิ่นว่าหนาวแฮงพี่น้องค่ะมื้อนี้ หนาวมากแล้วจ้า นี่สวนมะทันเนาะ ย่างชมสวนไปนำทางค่ะ ตามทางเนาะค่ะน้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อยเลาะมาค่ะ มาหามะละค่ะ มาหามะละน้อยก่อน เนาะ มาวันนี้เป็นหนาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อากาศวันนี้เป็นอากาศหนาวเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเลยค่ะเบิ่งน้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อยเลาะมาค่ะ มาหามะละค่ะ มาหามะละน้อยก่อน น้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อยเลาะมาค่ะ มาหามะละค่ะ มาหามะละน้อยก่อน ผักอีละนะจ๊ะพี่น้อง มะละขี้นกเนาะค่ะ มะละขี้นก หามามันไปซื้อแกงกบ ก่อนพี่น้องค่ะ ต้นกระทุ่มเราเป็นมากน้อยน้อยเนาะค่ะ มุดและมุกยายมุกคือ โอ้ยต้นนี้คือโอ้ แก่แล้วค่ะ แก่แล้วแก่แล้ว พี่น้องจะได้เก็บอีกกันค่ะ สิล่อขึ้นไปเก็บ ล่อขึ้นไปเก็บมาทัน ฝั่งผลก็เลยเอาบรรยากาศสวนมาเบิ่งค่ะ อุ้ย มะละมุดกะ มีอยู่ค่ะชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะมื้อนี้ก็เป็นเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะค่ะ พี่น้องวันเสาร์วันที่ แกงกบ ก้อนพี่น้องค่ะ ต้นกระทุ่มเราเป็นมากน้อยน้อยเนาะค่ะ พี่น้อง มาวันนี้เป็นหนาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อากาศวันนี้เป็นอากาศหนาวเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเลยค่ะเบิ่งน้อง มาวันนี้เป็นหนาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อากาศวันนี้เป็นอากาศหนาวเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเลยค่ะเบิ่งมะละมุดกะ มีอยู่ค่ะชมสวนนะจ๊ะพี่น้อง ละมุด ย่างชมสวนไปนำทางค่ะ ตามทางเนาะค่ะ ที่เท่าไหร่ วันที่ 10 กุมภาพันธ์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เก็บบรรยากาศวันเสาร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ พี่น้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อย เลาะมาค่ะ มาหามะระค่ะ มาหามะระน้อยก่อน ที่เท่าไหร่ วันที่ 10 กุมภาพันธ์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เก็บบรรยากาศวันเสาร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์เนาะค่ะพี่กันค่ะ สิเลาะขึ้นไปเก็บ เลาะขึ้นไปเก็บมะทัน ฝั่งพุ้นก็เลยเอาบรรยากาศสวนมาเบิ่งค่ะ อุ้ย จ้า นี่ค่ะ มะระนะจ๊ะ น้อยค่ะพี่น้อง นี่สวนมะทันน้อย เลาะมาค่ะ มาหามะระค่ะ มาหามะระน้อยก่อน จ้า